สวัสดีเจ้า วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของอาทิตย์เนาะ วันศุกร์ ตอนเจ๊านี่สมศรีก็ยุ่งนะคะ จัดอาหารเจ๊าก่อนนะ กับกาแฟ ชงกาแฟ แล้วก็อาหารเจ๊า นี่สมศรีก็จัดขนมปัง กาแฟ แล้วก็น้ำร้อน แล้วก็น้ำเย็น อะไรอย่างนี้นะ น้ำส้ม เข้าห้องประชุมก่อนนะคะ ประมาณเจ็ดสิบคน ห้องประชุม สมศรีก็จัดน้ำส้มกาแฟอย่างมื้อนี้ก่อนเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวสมศรีก็ต้องไปทำกับข้าวนะคะ เพราะวันนี้ยุ่ง วันนี้มีงานเลี้ยง วันนี้ก็จะมีงานเลี้ยงตอนเย็นนะคะ สมศรีก็อยู่กันสามคนก็เจอกันคุอย่าง อันนี้เอาไปไว้หน้ารีเซพชันนะคะ จัดเสร็จแล้ว มีเนย มีแยม อันนี้แหมห้องหนึ่ง ทั้งหมดสามห้อง ห้องนี้หนักหน่อย คนประมาณห้าสิบคน สมศรีก็จัดเสร็จแล้ว สมศรีก็เขียนไปหน้ารีเซพชัน อันนี้ขนมปัง อาหารเจ้าของคนเดนมาร์กเนาะ แล้วก็จัดไป จัดขนมปังไปให้เขา ตะกี้เข็นกาแฟกับน้ำส้มไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือขนมปัง เฮ้ย ทำงาน ทำงาน เหนื่อยไหม เหนื่อยนะ เศรษฐกิจก็แย่เนาะ เมืองไทยก็ โอ้ แย่ขนาด นี่แหละ สมศรีวันไหนยุ่งก็ต้องช่วยกันนะ อยู่กันสามคนเนาะ ภาษาก็บ่เก่ง นี่สมศรีกลับมาทำกับข้าวต่อ ทำกาแฟส่งอาหารเสร็จแล้วก็มาทำกับข้าวนะคะ อันนี้ขนมปังสไลด์ เออ ขนมปังว่ะ เอ่อ มันฝรั่งสไลด์ เดี๋ยวสมศรีจะอบมันฝรั่งนะคะ เพราะลูกพี่มัวแต่ทำเค้ก ทำขนมปังอะหยังนะ วันนี้สมศรีก็เลยต้องทำกาแฟตอนเจ๊า แล้วก็มาทำกับข้าวหั้น เพราะต้อง ลูกพี่สองคนก็แหมคนทำบุฟเฟ่ต์ อีกคนหนึ่งก็ทำเค้ก เพราะมีงานเลี้ยงตอนเย็นแหมนะคะ วันนี้วันศุกร์เนาะ ส่วนมากมันจะเป็นงานกินเลี้ยงอาทิตย์หน้าแหม อาทิตย์หน้าแหมประมาณสองร้อยคน วันพุธ เอ้ย วันพฤหัสกับวันศุกร์ สงสัยอาทิตย์หน้ารู้สึกจะได้กลับบ้านเย็นๆแหละ ค่ำ สงสัยมันได้เลิกบ่ายสอง จะเลิกห้าหกโมงเย็น นี่แหละ หน้าร้อนนี่จะมีนะ ปาร์ตี้มัน ก็อยู่กันสามคนนี่แหละ ก็ช่วยกันนี่แหละ สมศรีจะเป็นคนที่แบบอย่างแล้วก็ต้องเช็ดทำความสะอาด ถ้าโต๊ะมันสะอาด มันอย่างหยังม่วน ติดนิสัยแล้วเนาะ อันนี้มันมันฝรั่งนะคะ ลูกพี่ทำน้ำซอสเธอ สมศรีก็เอามาใส่รวมกันรวมกัน แล้วเดี๋ยวสมศรีก็จะไปเข้าตู้อบนะคะ อาหารวันนี้ เนื้ออบกับมันฝรั่งอบ ลูกพี่มันเอาเนื้อใส่ตู้อบไว้ตั้งแต่ตะวาแล้วเนาะ เนื้อลูกพี่เป็นคนตัดสไลด์อยู่ เพราะว่ามันมีเวลาเนาะ สมศรีก็ยุ่งวันเนี้ย ยุ่งหัวไปโกนไปสายไปหัวฟูมันช่วยกัน นี่แหละค่ะ เนี่ยยังก็ช่วยกันนี่แหละ เฮ้ย เดี๋ยวก็จะไปทำกั้งต่อนะคะ ลูกผีซื้อกั้งมาเพราะว่าวันนี้ปาร์ตี้เนาะ
Mellem seksten og fireogtyve år, der bruger de her apps til billigere dagligvarer, der ellers skulle have smidt ud.
ตัวใหญ่ เบ้อเร่อเลย
Fra nitten procent i tyve tyve, der havde brugt appsene, til niogtyve procent i tyve toogtyve.
ยังไม่ตาย
seksten minutter over ni er klokken. Det er øh, Olivia Rodrigo.
Nina, how much for one?
Uh, there's for uh, thousand there.
Everything.
Yeah, I think.
Nice, I think.
Yeah.
Not so expensive.
Nice price.
Yeah, two hundred fifty for one.
No, much more, I think.
Nej, det var tusind og noget. Var det ikke tusind?
Ja, men hvis du skal købe dem i
One thousand
Nå ja, hvis man skal købe dem, ja.
ตัวใหญ่มาก
tusind plus moms, ikke? Altså, hvis du skal købe dem i butikken.